สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วเด็กน้อย มาพร้อมกับอะไร ของนะคะนี่ คุณตาคุณยายหมอท่านส่งมาให้นะคะ อาหารนี้ส่งมาให้น้องกีวีนะคะ แล้วกระบะนี้ก็ไว้ให้แม่ลูกอ่อนนอนนะคะ แม่ถั่วพูนะคะ แล้วก็มีที่ลับเล็บ แล้วคุณตาคุณยายหมอเห็นว่าที่บ้านเนี้ยชอบกัดที่ลับเล็บกัน ท่านก็เลยซื้อเป็นแบบนี้มาให้นะคะเนี่ยแบบเป็นแผ่นนี้นะคะ ท่านก็หาวิธีนะคะที่จะทำยังไงที่จะไม่ให้เขากัดนะคะ ท่านก็ซื้อแบบเป็นแผ่นมาเดี๋ยวลองดูนะคะว่าเป็นแผ่นนี้จะเป็นยังไงจะกัดกันไหมหรือว่าจะฉี่ <laughs> ใส่อื้อใส่กันไหมนะคะ ดื้อกันจริงๆนะคะ เด็กๆเนี่ยนะคะ และคุณตาคุณยายหมอก็ เห็นว่า แม่ถั่วพูเนี่ยชอบกัดลังใช่ไหมท่านก็เลยลองคิดดูว่าเอาเป็นกระบะทรายแบบเนี้ยใหญ่ๆหน่อยเนี้ย มาตั้งให้จะดีไหมประมาณนี้ค่ะ แต่ท่านก็จะซื้อแผ่นเนี้ยมาลองนะคะ แต่เนี้ยแผ่นเนี้ยมันลองไม่ได้นี่มัน <laughs> ใหญ่กว่า มันใหญ่กว่านะคะ มันลองไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอาแผ่นซับรองนะคะ แล้วท่านก็ซื้อในถุงเนี้ยก็จะเป็นกรงผ้าแต่กรงผ้าเข้าในกรงของแม่ถั่วพูไม่ได้นะคะ แต่อันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองเอาไปเข้าให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เอาแม่ถั่วพูกับลูกๆอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวดูก่อนอาจจะเอาแค่ชั้นเดียวชั้นสีชมพูอาจจะไม่ใส่เพราะว่ามันสูงไปนะคะ มันอึดอัดเนาะก็เดี๋ยวอาจจะอยู่แค่ชั้นเดียวนะคะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะแม่เกียงต้องกราบขอบคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ ที่ความเมตตานะคะ กีวีน้อยพร้อมผ้าด้วยนี่พร้อมผ้า นี่มีผ้าด้วยกีวีน้อยก็นั่งรับของตรงนี้ เนื้ออาหารหนูนี่อาหารหนูคุณตาคุณยายซื้อมาให้ ขอบคุณคุณตาคุณยายครับขอบคุณครับคุณลูก ขอบพระคุณครับที่เมตตาหนูครับ และคุณตาคุณยายหมอก็ได้ซื้ออาหารเปียกมาให้น้องกีวีด้วยนะคะอาหารกระป๋องนะคะ แม่เกียงกราบขอบคุณท่านทั้งสองมากๆเลยนะคะขอท่านทั้งสองมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ นี่ใครอยู่ตรงนี้ วิเศษอยู่ตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้จะยกมือขึ้นมาเลีย กินข้าวอิ่มพายืนพาเดินสักแป๊บหนึ่งแล้วนอนต่อนะคะ วิเศษเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยจะนอน ตื่นขึ้นมาทีไรเขาจะ มองหน้าแม่ตลอดเลยนะคะแม่ลืมตาขึ้นมาเขาจะนอนมองหน้าแม่ตลอดแต่แม่เกียงคิดว่าเขาน่าจะไม่นอน นะคะแล้วก็มีกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นข้างบนนั่นแหละนะคะกระดึบกระดึบขึ้นมา เนี่ยเขาพยายามจะยกมือขึ้นมาเลียนะคะ ยกมือขึ้นมาลูกยกขึ้นมาเลียเร็ว ยกขึ้นมาเลียเร็ว พยายามจะยกมือขึ้นมาเลีย ส่วนคนนี้ก็ เล่นเล่นใหญ่เลยเล่นกับของเล่น <laughs> ดีใจเหรอดีใจอ่ะไม่ใช่ของหนู ไม่ใช่ของหนู ของหนูมีที่ลับเล็บแล้ว มีอาหารแล้ว ดูแสบมากแสบมาก จะออกเหรอลูกจะออกเหรอครับมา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  จะออกเหรอลูก อึ๊บ อยู่กับพ่อพิเศษนะ อยู่กับพ่อพิเศษเหรอลูก จะเอาอะไรดีเอาอะไรดีของเยอะเลยเอาอะไรดีลูกเอาอะไรดี ของเยอะเลย พิเศษตัวกลมบล็อกเลยนะคะ <laughs> เขาเมื่อกี้เขาพยายามจะยกมือเลียแล้วก็เลียไม่ถึง เดี๋ยวสักวันหนึ่งลูกต้องเลียถึง นะลูกนะ สักวันหนึ่งลูกต้องเอามือเนี่ยขึ้นไปเลียให้ถึงนะลูก รู้ไหมรู้ไหมครับลูก เสร็จครับ ดวงใจของแม่ เก่งของแม่ อ๋องำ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 ระวัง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  ระวังระวัง <laughs> อย่าดมใกล้อย่าดมใกล้ ดมใกล้โดนงำงำงำ <laughs> จะโดนงำ เดี๋ยวนี้นอนดิ้นเก่งนะคะเนี่ยวิเศษอ่ะ เนี่ยปกติจะนอนหัวมาอย่างนี้นะคะ นี่นอนหัวไปทางโน้นและดิ้นเก่งนะคะ ให้นอนเป็นเตียงเป็นอะไรไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าวิเศษดิ้นเก่งมากตอนเนี้ยมีดิ้นขึ้นดิ้นลงดิ้นหมุนดิ้นรอบ <laughs> รอบไปทั่วมีขึ้นมีลงด้วยนะคะ ดิ้นเก่งเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาการขึ้นเยอะ พัฒนาการดีขึ้นเยอะแต่ถ้าเรื่องการเดินจะใช้ขาหน้าน่ะค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะจะยากนิดนึงเนาะก็ ทุกคนก็หวังแหละว่าวิเศษจะเดินได้นะคะทุกคนก็มีความหวังนะคะแต่ว่า มันค่อนข้างจะยากอยู่นะคะแต่แม่เกียงก็ไม่ยอมแพ้นะแม่เกียงก็หวังเหมือนกันหวังเหมือนทุกท่านนี่แหละนะคะหวังเหมือนกันหวังว่าวิเศษคงจะเดินได้นะคะ เขานอนดิ้นไปนู่น ถ้าอยู่ใกล้แม่เขาจะหลับแม่เกียงอยู่ที่ครัวทำงานกินข้าวทำโน่นทำนี่ ทำอะไรหลายอย่างก็ส่วนมากจะอยู่ที่ครัวนะคะก็ต้องเอาวิเศษมาอยู่ด้วยแล้วก็กีวี่มาอยู่ด้วยนะคะกีวี่ตอนนี้ไปนอนตรงไหนแล้วไม่รู้ ไปไหนแล้วไม่รู้หาที่นอนมั้งกีวี่น้อยไปหาที่นอนนะคะ แล้วก็ข้าวสวยข้าวใหม่แต่วันนี้ข้าวสวยข้าวใหม่ยังไม่เอาลงมานะคะ เขานอนดิ้น มาแล้วเหรอ กีวีน้อยดูท่านอนสิเนี่ย มาแล้วเหรอลูกนั่งกับพ่อวิเศษเหรอครับ เอ๊ะ นั่นก็หลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลย แม่จะเสียงดังแค่ไหนก็ไม่ตื่น ใช่ไหมวิเศษเขากินตื่นมากินอาหาร แล้วก็เขารู้จักที่กินน้ำด้วยนะคะเขามองหา <laughs> มองหาข้าวใหม่วันนี้ไม่เอาข้าวใหม่ลงมา <laughs> วันนี้ไม่เอาข้าวใหม่ลงมาเดี๋ยวไปเอาข้าวใหม่ลงมานะเอาข้าวใหม่ลงมาเขาจะมากินนมกัน คู่นี้เขาจะกินนมกัน <laughs> เขาจะรักกันข้าวใหม่กับน้องกีวี่นะคะ เพราะว่ากีวี่จะกินนมข้าวใหม่ตลอด พี่ข้าวใหม่มาแล้ว พี่ข้าวใหม่กินข้าวก่อน ให้พี่ข้าวใหม่ได้กินข้าวก่อนลูก <laughs> จะกินนม ให้พี่ข้าวใหม่ได้กินข้าวก่อนลูกกีวี่เอ้ย โอ้ย เอา ให้พี่ข้าวใหม่ได้กินข้าวก่อนลูกเหมือนเลี้ยงลูกอ่อนเลยนะคะข้าวใหม่อ่ะ โอ้ยกีวี่เอ้ยลูกกีวี่ลูกกีวี่เดี๋ยวก่อนให้พี่ข้าวใหม่กินข้าวก่อนนะครับลูก พี่ใหม่กินข้าวก่อน แม่ซื้อคานินมาไว้ให้ข้าวใหม่กินนะคะ แล้วยันคานิน ซื้อมา ทีละกิโลให้ข้าวใหม่กิน สงสารข้าวใหม่ โอ้ยลูกเอ้ยดูนั่นนะ คือเขาจะติดข้าวใหม่มาก เขาจะกินนมข้าวใหม่ตลอดเลยนะคะกีวี่อ่ะ ดูนั่นน่ะดูนั่นน่ะดู ลูกเอ้ยเอาออกก็สงสาร แล้วข้าวใหม่บางทีก็กอดกีวี่ด้วยนะคะ กีวี่กินนมอ่ะ โอ้ยลูกเอ้ย อ่ะ